แต่ถ้าสมมุติเราดูจาก transaction เงินของบริษัทที่ออกมาเข้าบัญชีคุณจูน หรือว่าเงินสดที่ออกมาเนี่ยนะคะ ก็ย้อนไปตั้งแต่ เก้า ปี นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าการที่คุณจูนทำแบบนี้ก็คือเอาเงินบริษัทออกมาเข้าบัญชีส่วนตัวของตัวเองเนี่ย มันเกิดขึ้นก่อนก่อนที่คุณหนุ่มกะลาจะมีมือที่สามหรือเปล่า หรือว่าก่อนที่คุณหนุ่มกะลาจะมีกิ๊กหรือเปล่า อ่าทุกคนเดี๋ยวปุ้ยสรุปให้ฟังแบบนี้นะคะ เราตัดประเด็นเรื่องของดราม่าออกไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในไลฟ์เนี่ยปุ้ยมีการทำโพลไว้ด้วยนะคะสำหรับการไลฟ์ครั้งนี้ใน TikTok ประเด็นคำถามของปุ้ยก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นประเด็นดราม่าระหว่างคุณหนุ่มกะลากับคุณจูนเนี่ยท่านเห็นใจใครมากที่สุด ข้อ A คือคุณหนุ่มกะลา ข้อ B คือคุณจูน ข้อ C คือคุณหนุ่มกรรชัย และถามว่าคุณหนุ่มกรรชัยมาเกี่ยวอะไร คุณหนุ่มกรรชัยเข้ามาเกี่ยว เพราะว่าทนายเดชาเนี่ยไปเชิญคุณหนุ่มกรรชัย ซึ่งเป็นคนกลางที่ทั้งคุณหนุ่มกะลาและคุณจูนเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็เป็นคนที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คือพูดตรงๆก็คือเคารพนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันจันทร์นี้คุณจูน คุณหนุ่มกรรชัย แล้วก็ทนายเดชาเนี่ยก็จะไปบ้านพี่หนุ่มนะคะแถวเออไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวหลายคนตามไปเอ่อก็จะไปมีการไปคุยกัน คือจะตัดประเด็นเรื่องข้อกฎหมายออกทั้งหมดเลย จะเอาเรื่องของเอาเรื่องของชีวิตจริงๆเนี่ยมาคุยกัน ตัวเงินที่คุณจูนเนี่ยเอาออกจากบริห้างหุ้นส่วนเนี่ยจำกัดเนี่ยเอาออกไปเท่าไหร่กันแน่ แล้วเอาออกไปใช้ทำอะไร และคุณเอาเงินที่คุณเอาออกไปบางส่วนเนี่ยมาคืนให้กับพี่หนุ่มกะลาได้ไหม และทำตามข้อตกลงที่พี่หนุ่มกะลาขอไปได้ไหม หรือถ้าไม่ได้เนี่ยใกล้เคียงที่สุดจะได้ตรงไหนที่เป็นระหว่างกึ่งกลางนะคะอุ้ยคนตอบมาเยอะเลย B C B ก็คือคุณจูน C คือหนุ่มกรรชัยนะคะทำไมฟ้องเอาดีๆคำถามไหนก่อนคะใครฟ้องใคร คุณจูนฟ้องพี่หนุ่มเรื่องชู้ หรือที่พี่หนุ่มกะลาฟ้องคุณจูนเรื่องยักยอก ทนายพูดชัดแล้ว เห็นใจคุณหนุ่มกะลาค่ะ เนี่ยนานาจิตตังเนี่ยบางคนก็บอกว่า A อ่ะทีนี้ปุ้ยยังอัปเดตไม่หมดนะคะจากการสัมภาษณ์พยายามที่จะ wrap up ในสิ่งที่สัมภาษณ์ทนายเดชาเนี่ยมาให้ทุกคนได้เข้าใจกันแบบชัดๆง่ายๆนะคะ ส่วนประเด็นที่สองที่คุณหนุ่มกะลาจะไม่ไปสู่วงการเจรจาและการพูดคุยในวันจันทร์นี้ก็เพราะว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้คุณหนุ่มกะลาจะบวชแล้วนะคะ บวชเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะทุกคนก็เลยส่งตัวแทนหมู่บ้านก็คือทนายเดชาซึ่งเป็นทนายประจำตัวประจำห้างหุ้นส่วนของพี่หนุ่มเนี่ยไปเจรจาแทน ทีเนี้ยคำถามต่อมาคือทำไมคุณหนุ่มกะลาถึงสามารถฟ้องคุณจูนในข้อหายักยอกทรัพย์ได้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนจริงๆมันเป็นข้อกฎหมายนะคะปุ้ยแยกเป็นสองส่วนเมื่อสักครู่ คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เมื่อกี้ทนายเดชาก็มาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ สมมุติผัวกับเมียผู้หญิงผู้ชายนายกกับนางขอแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง และอยู่มาวันหนึ่งนายเอ มีการไปขโมยเงินนางบีซึ่งเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายนายเอมีการไปยักยอกทรัพย์นางบี นายเอมีการไปฉ้อโกงเงินนางบีหรือนายเอมีการไปบุกรุก บ้านหรือที่อยู่อาศัยของนางบี ซึ่งนางบีเนี่ยเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายถามว่านายเอซึ่งเป็นผัวเนี่ยผิดไหมผิดตามบทกฎหมายแต่ ทุกคนฟังนะ ในทางกฎหมายมีความผิด แต่ไม่ต้องรับโทษ มีการยกเว้นให้นะคะ มีการยกเว้นให้ชอบดูเดอะคีที่คุณปุ้ยจัดรายการขอบคุณนะคะคุณโต้งรีเทิร์นอ่ะทีนี้ปุ้ยปุ้ยพูดต่อแต่กรณีของคุณหนุ่มกะลาที่หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงไปฟ้องเมียตัวเองว่ายักยอกได้ก็ในเมื่อเมื่อสักครู่คุณปุ้ยเป็นคนพูดเองเนี่ยว่าข้อหายักยอกเนี่ยมีการ ยกเว้นว่าไม่ต้องรับโทษประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณหนุ่มกะลาบอกว่า ตัวที่ฟ้องเนี่ยก็คือเอาห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยไปฟ้องคุณจูนเพราะคุณจูนเนี่ยเบิกเงินออกมาจากบริษัท เอ่อเงินที่หายไปเนี่ยหกสิบหกล้านบาทแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้หกสิบหกล้านบาทเนี่ยเอาไปใช้เพื่ออะไรเอาไปใช้ส่วนตัวหรือเพื่ออะไรถ้าไม่ใช่วัตถุประสงค์ ของห้างหุ้นส่วน อันนี้ผิดเต็มๆเลย ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคุณจูนไม่ได้มีอำนาจเซ็นเงินนะคะในการที่จะเอาไปใช้ของห้างหุ้นส่วนคนที่มีอำนาจในการเซ็นเบิกเงินก็คือคุณหนุ่มกะลาคนเดียวแต่ประเด็นคือทนายเดชาบอกว่าคุณจูนเนี่ยเขาไปเปิด mobile banking ก็เลยสามารถที่จะเอาเงินเนี่ย มี transaction ผ่านมือถือได้โดยที่ไม่ต้องผ่านลายเซ็นของคุณหนุ่มกะลา ทุกคนนึกออกไหมนี่คือเป็นที่มาว่าทำไมคุณจูนถึงเอาเงินเนี่ยออกไปได้ สรรพากรหวานเลยเลี่ยงภาษีต้องไปดูอีกค่ะว่า balance sheet เนี่ยเหมือนที่เหมือนที่ อืม อาจารย์ปรเมศพูดเนี่ยว่า balance sheet ของเขาเนี่ยก็คือรายรับรายจ่ายการยื่นภาษีสรรพากรต่างๆเนี่ย มันถูกไหมมันใช่ไหมสรุปแล้วเนี่ยยอดแต่ละปีเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่แล้วคุณจ่ายภาษีถูกต้องหรือเปล่า ยักยอกทรัพย์ชัดเจนเมียอืม นะคะทางชีวิตครอบครัวคุณจูนไม่ผิดแต่ทางสังคม บริษัทคุณจูนผิดใช่ต้องแยกเป็นสองส่วน ในทางศีลธรรมในทางกฎหมายเนาะแยกเป็นแบบนี้ในทางศีลธรรมคุณหนุ่มกะลาก็ยอมรับแต่โดยดีว่าผมทำไม่ถูกผมผิด แต่ในทางกฎหมายอันเนี้ยต้องว่ากันยาวเพราะทนายเดชาบอกว่า คุณหนุ่มไม่ได้ใช้ ส่วนตัวไม่ได้ใช้นามส่วนตัวในการฟ้องคดียักยอกคุณจูนนะคะแต่ใช้ในนามห้างหุ้นส่วนจำกัดในการฟ้องคุณจูนนั่นแปลว่าพูดตรงๆอ่ะใช้บริษัทไปฟ้องอ่ะซึ่งซึ่งซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้วถ้าคุณจูนไม่สามารถที่จะชี้แจงรายละเอียด ที่มาที่ไปของเงินได้ว่าเอาเงินไปทำอะไรโดยเฉพาะถ้าเอาเงินไปใช้เพื่อการส่วนตัวอันนี้ผิดเต็มๆนะคะในมุมของทนายเดชานะทุกคนนะ ใช่คนที่น่าเสียใจที่สุดคือลูก ไม่ยักยอกผัวเห็นด้วยมาตลอดเก้าปีหาเรื่องหย่าคามอยเงินบริษัทผัวมันก็ผิดอืมอันนี้ในมุมของกฎหมายนะคะทุกคน คุณหนุ่มอาจจะเซ็นอนุมัติในเรื่องอื่นแล้วเอามาใช้หรือเปล่าหรือจะโดนปลอมลายเซ็นนี่คุณครินนี่เป็นสิ่งที่คุณตั้งข้อสังเกตเหมือนทนายไพศาลเลย ต่อให้มี transaction ผ่าน mobile banking แต่บางอย่างเนี่ยการเอาเงินสดออกไปใช้จากห้างหุ้นส่วนเนี่ยต้องมีการเซ็นลายเซ็นทนายไพศาลตั้งคำถามว่ามีการปลอมลายเซ็นของคุณหนุ่มกะลาหรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นเหมือนกันนะคะเป็นประเด็นเหมือนกัน ไม่ได้เพิ่งยักยอกตอนจับได้ว่ามีมือที่สามนะยักยอกมาตั้งแต่เป็นวงกะลาเลยสุดยอดใช่ค่ะ ถ้าย้อนดู statement ทุกอย่างคือพี่พี่ทนายเดชาเนี่ยในสำนวนบางอย่างแกก็เปิดเผยไม่ได้นะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย เอ่อปุ้ยไม่แน่ใจว่าพี่หนุ่มกะลาเนี่ยเริ่มเริ่มมี เริ่มมี เริ่มมีกิ๊กเรียกว่ากิ๊กละกันนะตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าถ้าดูจากตามข่าวนะทุกคน เมื่อสองปีที่แล้วที่เริ่มมีปัญหาเรื่องของมือที่สามที่คุณจูนไปฟ้องหย่า คุณหนุ่มกะลาแต่ถ้าสมมุติเราดูจาก transaction เงินของบริษัทที่ออกมาเข้าบัญชีคุณจูนหรือว่าเงินสดที่ออกมาเนี่ยนะคะ ก็ย้อนไปตั้งแต่เก้าปีนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าการที่คุณจูนทำแบบนี้ก็คือเอาเงินบริษัทออกมาเข้าบัญชีส่วนตัวของตัวเองเนี่ย มันเกิดขึ้นก่อนก่อนที่คุณหนุ่มกะลาจะมีมือที่สามหรือเปล่าหรือว่าก่อนที่คุณหนุ่มกะลาจะมีกิ๊กหรือเปล่าถูกไหม จริงๆแต่ก่อนคงไม่รู้กฎหมายเลยเอาเงินบริษัทมาใช้ในครอบครัวนี่ไง นี่ไง ทนายเดชาก็เลยบอกว่าเฮ้ย ต้องศึกษาข้อกฎหมายเมื่อกี้ปุ้ยชอบคอมเมนต์ของคนคนหนึ่งมากเลยว่าผู้หญิงก่อนจะมีผัวควรหาความรู้เรื่องข้อกฎหมายให้ดีอันนี้จริงนะคะทุกคน เฮ้ยกฎหมายเนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ป้องกันตัวเองนะคนที่มีความรู้ข้อกฎหมายยังไงก็ได้เปรียบนะ งั้นทำไมเพิ่งมาฟ้องล่ะอยากฟังมุมทนายฝั่งคุณจูนบ้างครับเพื่อความเป็นธรรมคือทนายฝั่งคุณจูนเนี่ยเอ่อทนายพัฒน์เนี่ยบอกว่าขอไม่ออกสื่อนะคะ ก็จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ปุ้ยรายการเดียวที่ติดต่อไปนะคะจริงๆก่อนหน้านี้ทีวีก็มีหลายรายการก็พยายามติดต่อทนายพัฒน์ซึ่งทนายพัฒน์กับคุณจูนเนี่ยเขามีข้อตกลงกันแล้วว่าเขาจะไม่ออกสื่อแล้วหลังจากนี้คุณจูนเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าขอโทษสื่อหลายๆคนที่พยายามติดต่อมาจะขอสัมภาษณ์ที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ ไม่ออกสื่อแต่เห็นพูดอยู่นะเอาเหรอคะ mobile banking นิติบุคคลผู้บริหารต้องเซ็นแบงค์ถึงจะอนุมัติเหรอคะ คุณสไปโรแมนเหรอคะ mobile banking นิติบุคคลผู้บริหารต้องเซ็นแบงค์ถึงจะอนุมัติหรอคืองี้ปุ้ยใช้ธนาคารคือปุ้ยมีบริษัทเหมือนกันนะทุกคน แต่ ธนาคารเนี้ยเขาไม่มี mobile banking ของนิติบุคคลเขามีแต่เฉพาะของของบุคคลธรรมดาปุ้ยก็เลยไม่ได้ใช้ mobile banking ของนิติบุคคลก็คือของบริษัทเนี่ย ผ่านผ่านมือถือก็เลยไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ อ๋อเหรอแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณคุณสเปโร่แมนขอความรู้หน่อยนะคะอันนี้ลองแลกเปลี่ยนกันดูนะคะปุ้ยก็เลยถามคุณสเปโร่แมนต่อว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยเอ่ออย่างของปุ้ยเนี่ยตัดไปเลยเพราะว่าไอไอแอปธนาคารที่ปุ้ยใช้เนี่ยมันไม่มี mobile banking สำหรับนิติบุคคลแต่บางธนาคารเขาก็มีถูกไหมคะนั่นแปลว่า banking ของห้างหุ้นส่วนหรือว่าของนิติบุคคลคุณจูนก็ต้องใช้ลายเซ็นของพี่หนุ่มกะลาอยู่ดีเพื่อที่จะไปเปิดถูกไหมคะคุณคุณสเปโร่แมน ถูกไหมคะ เอ่อถูกหมอหมอเติ้ลสุดท้ายก็ต้องไปกินข้าวหมาด้วยกันนะคะ ถูกไหมปุ้ยพูดถูกไหม ถูกไหม มีอะไรช่องไหนขึ้นอยู่กับตอนเขาเปิดครั้งแรกค่ะคุณปุ้ยอ้อเหรอคะ ตอนเขาเปิดครั้งแรกคำถามคือ ไอ้ mobile banking เนี่ย ที่เป็นส่วนของนิติบุคคลเนี่ยเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครเป็นคนเซ็นเปิดถ้าคุณหนุ่มเซ็นเองก็จบถูกไหมคะแปลว่าไอ้ขั้นตอนเปิดทำ เอ่อ process การเปิด mobile banking เนี่ยแสดงว่าก็ถูกต้องตามกฎหมายถ้าคุณหนุ่มเป็นคนเซ็นแล้วก็ยินยอมตั้งแต่ตอนแรกแต่ว่าโอเคละว่าคนที่ใช้แอปพลิเคชันไอตัว mobile banking ของนิติบุคคลเนี่ยคนที่ถือเนี่ยอาจจะเป็นคุณจูนก็เลยสามารถโอนได้อันเนี้ยแสดงว่าคุณคุณจูนไม่ได้ปลอมลายเซ็นแต่คำแต่ ตรงกันข้ามถ้า ต้องไปดูด้วยว่าเปิดตอนไหนถูกไหมคะเปิดใช้ mobile banking ของนิติบุคคลตอนไหน ถ้าไปเปิดหลังจากที่ มีประเด็นกันแล้วแล้วคุณหนุ่มไม่ได้เซ็นยินยอมหรือว่าคุณหนุ่มไม่ได้เป็นคนเซ็นเองอันเนี้ย เป็นอีกเรื่องนึงเลยนะปลอมลายเซ็นเลยนะคะปลอมลายเซ็นราชการเลยนะคะ ตรวจสอบบัญชีคุณจูนเลยค่ะว่ามีทั้งหมดกี่ล้านรวมถึงญาติด้วยหกสิบหกล้านจริงโอนผ่านแอปธนาคารใช่โอนผ่านแอปธนาคารแต่เมื่อกี้ แรงจูงใจทนายคนฟ้องคือเปอร์เซ็นต์มูลค่าตัวเลขการฟ้องอือหือ ผัวเมียเป็นผู้ถือเนี่ยพี่หนุ่มกะลาถือห้าสิบค่ะคุณจูนถือสี่สิบแปดแล้วก็มีอีกสองคนถือคนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน ผมมั่นใจว่า น่าจะเปิดตั้งแต่แรกเริ่มจดทะเบียนบริษัท อืมขอบคุณนะคะคุณคุณสามล้าน ยักษ์ครับ ชอบชอบช่องนี้ชอบเพราะอะไรล่ะคะช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ทุกคนปุ้ยขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมปุ้ยไลฟ์นะคะเมื่อสักครู่ปุ้ยสัมภาษณ์ทนายเดชาซึ่งเป็นทนายความส่วนตัวของพี่หนุ่มกะลาไปทีนี้ มีทั้งคนวิพากษ์วิจารณ์ทีนี้บางคนก็บอกว่าชอบชอบช่องนี้เหตุผลหลักๆที่ชอบเอ่อ ช่องปุ้ยเพราะอะไรล่ะคะลองบอกเหตุผลให้ได้ชื่นใจหน่อยได้ไหมหรือว่าถ้าไม่ชอบไม่ชอบเพราะอะไรคะปุ้ยจะได้เอาไปปรับปรุงนะคะ แบบแรกคุณหนุ่มไม่รู้กฎหมายเลยเปิดให้อ๋อก็เป็นไปได้ เออก็เป็นไปได้ เก้าปีที่แล้วมี mobile banking mobile banking แล้วเหรอเออว่ะอันนี้ก็น่าคิด ดูที่หัว statement ว่าเป็นของบุคคลหรือของบริษัทค่ะ เป็นของบริษัทนะเป็นของบริษัทค่ะ แล้วคุณจูนจะเป็นไงบ้าง คือตอนนี้สิ่งที่ เป็นความตั้งใจของทั้งคุณหนุ่มกะลาแล้วก็ของทนายเดชาเนี่ยก็คืออยากให้คุณจูนเนี่ย เอ่อเปิดใจคุย ว่าไอ้หกสิบหกล้านบาทเนี่ย อันนี้ตัวเลขที่คุณหนุ่มกะลาพูดนะไม่ใช่ปุ้ยพูดนะที่เอาออกจากห้างหุ้นส่วนแล้วก็เอาไปใส่บัญชีส่วนตัวเนี่ยคุณเอาไปทำอะไร แล้วเงินเหล่านั้นอยู่ที่ไหน เอามาใช้หนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมที่ผมเป็นหนี้เนี่ยสิบหกล้านคุณหนุ่มกะลาบอกแบบนี้เนี่ยแล้วขอเงินสดอีกห้าล้านที่เหลือคุณเอาไปเลยถ้าสมมติว่าตัวเลขตั้งต้นที่คุณจูนเบิกไปจากห้างหุ้นส่วนเนี่ยหกสิบหกล้านจริงลองคำนวณเล่นๆนะคะ หกสิบหกล้าน ถ้าคุณหนุ่มบอกว่าขอสิบหกล้านเอาไปปิดหนี้ ก็แปลว่าคุณจูนก็จะเหลืออีก อยู่ในมือห้าสิบล้านไม่ได้ไม่ได้สนใจนะคะว่าจะใช้ไปแล้วเท่าไหร่แต่เราเอาตัวเลขเด็ดๆมาคุยกัน เอ่อหกสิบหกลบด้วยสิบหกแปลว่าเหลือห้าสิบถูกไหมคะห้าสิบพี่หนุ่มขอเงินสดอีกห้าล้านเพื่อเอาไปตั้งต้นชีวิตใหม่แปลว่าคุณจูนก็จะมีเงินที่ยังเหลืออยู่เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในรูปของเงินสดหรือว่าอยู่ในรูปของกระเป๋าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแปลว่าจะมีตรงเนี้ยเหลืออีกสี่สิบห้าล้านส่วนตรงนี้คุณหนุ่มบอกว่าเอาไปเลยให้ไปเลยไม่เอาเลย ขอแค่เท่านี้จริงๆ คนที่บอกว่าคุณจูนแจ้งแล้วนะที่เขาแจ้งมาคือเงินต่างหากที่คุณหนุ่มกะลา สรรพากรต้องเข้าแล้วล่ะงานนี้ เอ่อตัวเลขหกสิบหกล้านเนี่ยทั้งคุณจูนและคุณหนุ่มกะลาพูดไม่ตรงกันนะคะ เออยังยังยังมีข้อมูลที่ไม่ตรงกันอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย balance sheet ของบริษัทเนี่ยมันจะเป็นตัวตอบหมดเลยเรียกดูได้หมดนะคะสรรพากร เนี่ย เวลาขึ้นสู่ศาลเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเอาเอาหลักฐานที่คุณยื่นงบภาษีประจำปีให้สรรพากรเอามาดูทั้งหมดอยู่แล้วค่ะนั่นแหละตัวเลขตรงนั้นแหละจะเป็นตัวตอบว่าหกสิบหกล้านจริงหรือเปล่าและใครพูดเท็จใครพูดจริงถูกไหม ไม่ต้องเซ็นครับ แต่ต้องขอ โอ ที พี ในการถอน ซึ่งจะผูกกับเบอร์โทรของผู้มีอำนาจลงนาม เนี่ย ไอสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ปุ้ยไม่อยากให้มันมองแค่ว่าเรื่องของดราม่านะทุกคน อยากให้มองว่า เฮ้ย มันเป็นบทเรียนที่ เราจะสามารถเรียนรู้ หรือสร้างความรู้ หรือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองยังไง ดูเขาแล้วมองเรา เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งอะ วันหนึ่งวันใดอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราก็ได้ถูกไหมทุกคน เอาไปช่วย ซี อี โอ หรือเปล่า e-banking สมัยก่อน เข้าผ่านเว็บไซต์ไม่ได้ใช้แอป อืม แต่ทนายเดชาบอกว่านี่ผ่าน mobile banking นั่นแปลว่าไม่ได้ผ่านเว็บไซต์ที่ถูกไหมถ้าไม่ได้ผ่านเว็บไซต์อาจจะเป็นไปได้นะว่าเพิ่งมาทำ mobile banking ถูกไหมคะ มันแล้วแต่ธนาคารหรือเปล่า อย่างธนาคารธนาคารหนึ่งเนี่ยที่เป็นธนาคารที่ปุ้ยเปิดบริษัทเนี่ยเขาก็ไม่มี mobile banking นะ ให้เข้าผ่านเว็บไซต์อย่างเดียว แต่มีบางธนาคารนะคะที่มีที่มี mobile banking ของนิติบุคคล กิจการ อ่ะทุกคนยังสามารถที่จะตอบโพลที่ปุ้ยตั้งคำถามมาได้นะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคุณเห็นใจใครมากที่สุด A พี่หนุ่มกะลา B คุณจูน C พี่หนุ่มกรรชัย banking มีเป็นสิบปีแล้ว อืม คุณเพชรหึงค่ะ คือปุ้ยขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ร่วมกันแสดงความคิดเห็น จริงๆแล้ว หลายมุมมองก็ก็น่าคิดต่อนะคะสำหรับคนที่มาแสดงความคิดเห็นตอนนี้ค่ะ ตอนเสียภาษีแต่ละปีมันไม่มันไม่มีอะไรผิดสังเกตหรอคะที่ทำให้เรารู้ได้เรื่องเงินอ๋อคุณหนุ่มบอกว่าคุณหนุ่มไม่เคยไปดูเลย ปล่อยเมียทำให้คุณจูนทำหมดเลยค่ะ เขาก็เลยไม่ได้เอ๊ะแต่สิ่งที่เขามาเอ๊ะเนี่ยมี A A B A B C สิ่งที่ทำให้คุณหนุ่มกะลาเอ๊ะเนี่ยก็คือตอนที่คุณจูนเนี่ยมาฟ้องใช่ไหมคะเรื่องฟ้องชู้ก็คือฟ้องคุณหนุ่มกะลา เอ่อแล้วคุณหนุ่มกะลาก็เลยต้องเอ่อเหมือนต้อง ต้องไปจัดการตัวเองแล้วปรากฏว่า เอ่อเพิ่งเพราะว่าพอฟ้องเนี่ยมันจะต้องมีการแบ่งเรื่องสินสมรสกันถูกไหมคะทุกคนทีนี้ก็มาดูเงินในห้างหุ้นส่วนของตัวเอง แต่ปรากฏว่าเงินเหลือหลักแสนบาทสิบปีที่ทำมาคุณหนุ่มกะลาบอกว่าฉันร้องเพลงเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งฉันได้เป็นล้านแต่ทำไมเงินเหลือค้างอยู่ในบัญชีนิติบุคคลแค่นี้ เหลือสามแสนพร้อมหนี้ไม่มีแล้วเอาเงินไหนซื้อแบรนด์เนม อืมน่าคิดเนาะเออเอาเงินไหนซื้อแบรนด์เนมนี่แหละสิ่งที่คุณหนุ่มกะลาตั้งข้อสังเกตอะว่าแบบเออหลังจากที่เขาแยกกันอยู่แล้วแล้วก็ถอนชื่อของคุณจูนออกจากห้างหุ้นส่วนแล้วแล้วก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับห้างหุ้นส่วนนี้แล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณจูนก็แบบซื้อกระเป๋าแพงๆ Hermès อะไรอย่างเงี้ยอืม คือไอ้ประโยคที่คุณหนุ่มกะลาพูดแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจริงๆแล้วปุ้ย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 เข้าใจว่าคุณหนุ่มกะลาเนี่ยพูดเพื่อที่จะให้เห็นภาพหรือเปล่าว่าเฮ้ยเงินเดือนคุณแค่นั้นน่ะถ้าคุณไม่ได้ยักยอกเงินห้างหุ้นส่วนซึ่งผมมีอำนาจในการลงนามเนี่ยแล้วคุณจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อแบรนด์เนมก่อนหน้านี้คุณก็ไม่ได้ใช้แบรนด์เนมแอร์มง Hermès คุณก็ไม่ได้ใช้เงินเดือนคุณเนี่ยคุณคุณทำงานทั้งเดือนเนี่ยเท่ากับว่าผมผมร้องเพลงคืนหนึ่งปุ้ยเข้าใจว่าเขาต้องการจะสื่อความแบบนี้แต่ว่าพอเขาไปพูดแบบนั้นปุ๊บด้วยความเป็นผู้ชายอะนะคะก็เลยทัวร์ไปลงที่พี่หนุ่มกะลา เอช อาร์ ระดับสูงเงินเดือนเยอะเด้อเหรอคะเยอะขนาดไหนคะเยอะเอ่อค่าใช้จ่ายเดือนเนี่ย เจ็ดแปดแสนต่อเดือนเนี่ยเยอะถึงขั้นว่าซื้อ Hermès ได้เลยเหรอคะ Hermès เนี่ยใบเป็นแสนนะคะ เยอะระดับไหนช่วยบอกหน่อยไหมคะดีเจชวนคุยปุ้ยอยากรู้ เงินเดือนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอามาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะถูกไหม อ๋อลืมไปค่าใช้จ่ายในครอบครัวพี่หนุ่มเป็นคน เป็นคนเป็นคนจ่ายถูกไหมก็เป็นไปได้เนาะเป็นไปได้นะถ้าคุณดีเจชวนคุยบอกว่า เอช อาร์ ระดับสูงเงินเดือนเยอะ แล้วก็ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายไม่ได้มีส่วนไหนที่ตัวเองต้องควักค่าใช้จ่ายในครอบครัวเลยเนื่องจากว่าหนุ่มกะลาเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีเงินเหลือในการที่จะมาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแต่ซื้อหลายใบมากเลยนะ อืม รู้ไหมคะว่า Hermès เนี่ยใบละเท่าไหร่ไม่ใช่ใบละหลักหมื่นเนาะ อืม จริงเนี่ยคุณเนี่ยพูดถูกเลยคุณแหม่มเซนซีเนี่ย ดูผลประกอบการจากงบการเงินย้อนหลังใช่ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าถูกไหมทุกคน เฮ้ยคุณเจนนี่แม่น้องระดาคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เหมือนที่ทนายเดชาพูดอะบางครั้งเนี่ยต้องต้อง ต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ การตั้งข้อสังเกตไม่ได้แปลว่าปุ้ยเข้าข้างไหนนะคะรู้ไหมคะว่าการตั้งข้อสังเกตการเอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีมันเรียกว่า critical thinking มันคือการคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่ใช่ว่าใช้ความรู้สึกส่วนตัวในการที่จะแบบมาเข้าข้างใดข้างหนึ่งมันชวนเอะทั้งสองฝ่าย เอช อาร์ ของ ซี พี ค่ะอ๋อเหรอคะอืมไม่เป็นไรปุ้ยสืบไม่ยากหรอกว่า เอช อาร์ ของ ซี พี เนี่ยระดับเขา ระดับไหนอะ ว่าเงินเดือนเท่าไหร่